สวัสดีครับ
มันบ่มีแบตอะนะ
เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับ ที่ทำงานอยู่ต่างแดนทุกๆประเทศเลยนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวลาวด้วยนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวกัมพูชา แล้วก็สวัสดีชาวพี่น้อง ทางเมียนมาด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2566 นะที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์วันนี้ วันคนมีดวงนะครับ ก็วันนี้วันเฮงๆวันรวยๆนะครับ วันหวยออก วันนี้นะครับทางร้านแสนเจริญแทรกเตอร์มีรถแทรกเตอร์มานำเสนอพี่น้องมีรถเข้ามาใหม่ หลายรายการนะครับ แล้วก็ มีรถแมคโครเข้ามาด้วยนะครับ คันที่ยังเข้ามาไม่ถึงก็ยังมีอยู่กำลังเดินทางมา แล้วก็รถแทรกเตอร์ที่รอเข้ามาอีกก็มีอยู่2คันนะครับ ทั้ง 47 ทั้ง 40 แรงนะครับ วันนี้ ทางร้านแสนเจริญแทรกเตอร์ มีรถคูโบต้า 36 แรงมานำเสนอพี่น้องนะครับ ส่วนรายการคันอื่นๆนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ ให้ฟัง ไล่ไปทีละคันดูให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาดู 36 ก่อนเลยนะครับ36 ก็จะเป็น 36 คันนี้นะครับ คันนี้นี่เป็นรถจดทะเบียนปี 55 นะครับ รถมาถึงนี่ทางร้านยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ทางร้านยังไม่ทำอะไรยังไม่ปรับแปลงแต่งเติมอะไรทั้งสิ้น นะครับ รถเครื่องดีนะครับสตาร์ทติดง่ายนะครับ คันนี้นี่ อุปกรณ์จะเป็นตาช้างทั้งหมดนะครับ อุปกรณ์มี3ชิ้นนะครับรถคันนี้อุปกรณ์ให้3ชิ้นเลย มีใบดันมีผานพวน มีโรตารี่นะครับ มีผานพวนมีใบดันมีโรตารี่นะครับ ยางหน้าอยู่ประมาณ 80% นะครับยางหลังอยู่ประมาณ 50% นะครับยางหลังนะครับ สภาพนี่คือสภาพยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ ยังไม่ได้เก็บงานอะไรทั้งสิ้น มาแบบเดิมๆแม้กระทั่งล้างยังไม่ได้ล้างนะครับ พี่น้อง มาพร้อมอุปกรณ์3ชิ้นนะครับ ราคาทางร้านขายอยู่ที่ 238,000 บาทนะครับ 238,000 บาทพร้อมอุปกรณ์3ชิ้นนะครับ ถ้าเกิดพี่น้องไม่เอาโรตารี่ไม่เอาผานไม่เอาใบดัน ราคาลดลงมาอีกนะครับลดลงมาอีกนะครับ พี่น้องไม่เอาโรตารี่ ราคาลดลงมาอีกนะครับ พี่น้องสามารถเลือกเอาอุปกรณ์ได้นะครับ จะเอาครบหรือไม่ครบนะครับ เลือกได้หมดเลย หรือว่าอยากได้ผานบุกเบิกก็ได้นะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ฟรีนะครับฟรีดาวน์นะครับ พี่น้องแต่ว่าพี่น้องจะได้เสียค่าโอนนะครับ แต่พี่น้องจะได้เสียค่าโอนนะครับ ค่าโอนนี่ในกรณีที่พี่น้องจัดไฟแนนซ์นะครับแต่ถ้าเกิดพี่น้องซื้อสดนี่ไม่ได้เสียค่าโอนนะครับทางร้านจะมีชุดโอนลอยให้แต่ในกรณีที่พี่น้องจัดไฟแนนซ์นะครับทางร้าน จะเป็นคนไปโอนให้กับพี่น้อง นะครับทางร้านจะเป็นคนไปโอนให้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องจะได้เสียเฉพาะค่าโอน 8,000 บาทนะครับทางร้านส่งให้ฟรี200 กิโลนะครับที่เหลือเกินจาก200 กิโล กิโลละ23 บาทนะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามได้นะครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ พี่น้องมีรถเก่านะครับไม่ได้ใช้งานหรือว่ามีรถเพลาเดียวหรือมีรถ เดินตามนะครับไม่ได้ใช้งานก็เอามาตีเทิร์นได้นะครับ สำหรับ36อันนี้เราทดลองไปดันนะครับเดี๋ยวเราไปลองไปไถดูนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปไถให้พี่น้องดูนะครับ ระบบโฟทำงานปกตินะครับใบผานนี่ใบผานก็เต็มนะครับใบผานเต็มเลยนะครับ ผานก็ตรงรุ่นนะครับ พี่น้องสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ 080-7375199 นะครับ หรือว่าพี่น้องสนใจในเงื่อนไขของการจัดไฟแนนซ์นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ฟรีดาวน์นะครับได้ฟรีดาวน์เลยนะครับพี่น้องได้ฟรีดาวน์เสร็จแล้วนี่ พี่น้องหลายท่านที่ถามมาว่ามันส่งเดือนละเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับผมจะ กลับประมาณให้พี่น้องนะครับมันจะส่งถ้าเกิดพี่น้องจัดในราคาประมาณนี้นะครับมันสามารถส่งได้สูงสุดนี่คือ6ปี นะครับแล้วแต่พี่น้องจะเลือกว่าพี่น้องจะเลือกเอากี่ปี นะครับ จะเลือกกี่ปี รายละเอียดเชิงลึกนี่จะอยู่ประมาณ 5,000 ไม่เกิน 8,000 บาทนะครับแล้วแต่พี่น้องเลือกนะครับว่าจะเลือกเอากี่ปีนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้อง เลือกหลายปีดอกเบี้ยก็จะเยอะหน่อยแต่ว่ามันก็ส่งได้ถูกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า พี่น้องเลือก2 ปี 3 ปีขึ้นไปนี่ มันก็จะส่งแพงหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็หมดเร็วดอกมันก็ไม่เสียเยอะนะครับ ส่วน พี่น้องที่ ต้องการในรถจัดไฟแนนซ์นะครับ ที่ต้องการจัดไฟแนนซ์นี่ พี่น้องต้องมัดจำมาทางร้านด้วยนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องไม่ผ่านนะครับจัดแล้วไม่ผ่านผมคืนเงินให้แต่ถ้าเกิดมันผ่านแล้วผมไม่ได้คืนเงินให้นะครับเพราะพี่น้องยกเลิกเองนี่ไม่ได้นะครับไม่ได้คืนเงินนะครับถ้าเกิดผ่านแล้วนะครับผ่านแล้วพี่น้องไม่รับรถไม่ได้นะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรถคูโบต้า L36 คันนี้นะครับรถจดทะเบียนปี 55 นะครับรถจดทะเบียนปี 55 มาพร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้น ราคา 238,000 บาทนะครับอุปกรณ์ตาช้างทั้งหมดเลยนะครับพี่น้องก็มาสอบถามเพิ่มเติมมาทดลองขับได้ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับพี่น้องจะจัดไฟแนนซ์ก็เข้าไปคุยไฟแนนซ์ที่บ้านก่อนค่อยมาดูรถก็ได้นะครับก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ไฟแนนซ์ก็อยู่ที่อำเภอ ที่บ้านของพี่น้องนะครับโทรคุยกับไฟแนนซ์ก่อนนะครับค่อยมาดูรถก็ได้หรือจะมาดูรถก็ได้แต่ความคิดของผมก็คือคุยกับไฟแนนซ์ก่อนเรารับได้ไหมเราส่งได้ไหมเขาให้ส่งประมาณนี้ประมาณนี้พี่น้องส่งได้ไหมนะครับค่อยมาดูรถนะครับถ้าเกิดพี่น้องมาดูรถชอบรถแต่ว่าสู้ค่าส่งงวดไม่ไหวมันก็เสียเวลานะครับก็อยากให้พี่น้องคุยกับไฟแนนซ์ก่อนแล้วค่อยมาดูรถก็ได้นะครับจะประมาณนี้นะครับสำหรับรถคูโบต้า L3608 คันนี้นะครับต่อไปเดี๋ยวผมจะพามาดู คันที่ยังเหลือมั่งนะครับว่ามีคันไหนมั่งนะครับ คันนี้นะครับยังอยู่นะครับ ยันม่า 49 แรงมาพร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้นเบาะนี้ทางร้านเปลี่ยนให้นะครับใช้เบาะใหม่นะครับราคาอยู่ 298,000 บาทนะครับพร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้นเลยนะครับเล่มชื่อโอนทะเบียนพร้อมนะครับส่วนคันนี้นะครับ L40 ติดจองแล้วนะครับติดจองแล้วนะครับ49นี่จัดไฟแนนซ์ได้ฟรีดาวน์เหมือนกันนะครับ34นะครับยังอยู่ 158,000 บาทนะครับส่วน L1 นะครับ L1 นี่ 98,000 นะครับ34 L1 พี่น้องมีรถเก่ามีรถเพลาเดียวไม่ได้ใช้งานนำมาตีเทิร์นได้นะครับฟอร์ดนะครับฟอร์ดเหลือแต่ฟอร์ดเสื้อลายนะครับของ610เสื้อลายนะครับเหลืออยู่นะครับพี่น้องท่านไหนสนใจเสื้อลายก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ นะครับ แมคโครนะครับแมคโครเดี๋ยวพี่น้อง FC ที่ชอบเล่นแมคโครเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูวันหลังนะครับ ส่วนยันม่า 35 แรงคันนี้นะครับ 158,000 บาทนะครับพี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ อีแตนมินินะครับอีแตนมินิ นะครับ อีแตนมินิแบบ คลาสสิกคลาสสิกนะครับมีกระจกให้ด้วยนะครับมีกระจกให้ด้วย ก็ใกล้เสร็จสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวผมถ้าเกิดเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่ผมจะไปวิ่งโชว์นะครับพี่น้องก็สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ เอาไว้ขนหญ้านะครับขนหญ้าเข้าออกจากไร่ออกจากนานะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูอีแตนคันใหญ่หน่อย อีแตนคันใหญ่นะครับเป็นอีแตนดำนะครับ เป็นอีแตนดำ6ล้อนะครับ6ล้อเกียร์2ลูกนะครับ ช่วงล่าง110นะครับ ช่วงล่าง100นะครับ ช่วงล่าง100นะครับ พร้อมเครื่องนะครับ เป็นเครื่อง 14 แรง สตาร์ทกุญแจนะครับ 168,000 บาทนะครับ มีเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ รถจอดอยู่ที่อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสำหรับอีแตนนะครับ ก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ พี่น้องหลายท่านถามมาเยอะมากเลยนะครับ เป็น รถไถเดินตามหางสยามนะครับ เป็นของหางสยามเครื่องนี่เป็นเครื่องคูโบต้า ET 110นะครับ ตัวนูนนะครับ ราคาขาย 25,500 บาทนะครับ 25,500 บาทนะครับ จะประมาณนี้นะครับสำหรับ รถแทรกเตอร์ รถอีแตน นะครับ ก็จะประมาณนี้พี่น้องท่านไหนสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้สำหรับวันนี้แสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ